โอ้ย มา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 กินพิซซ่านำกันพ่อแม่พี่น้อง
เนี่ยมันจะขายแพงมาต้องโชว์
เด็กพ่อแม่พี่น้องบ้าเป็นเทื่อพี่น้องอยาก เอฟ ซี เมืองลาวเมืองไทยเพิ่นอยากเบิ่งหน้าตาเป็นแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องโซบมันเด้อนี่
เดี๋ยวเพิ่นจะขายแพงยังบอกนะ
เพราะว่าเขาเฮ็ดแล้วเรียบร้อย เฮากลับไปซื้อเอามาเฮ็ดไปซื้อมา
เอ้ย
ปิ้งพ่อแม่พี่น้องอบใส่ไมโครเวฟแล้วก็มาปิ้งเสร็จสโต หน้าตาแบบนี้แหละแซ่บพ่อแม่พี่น้อง มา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 กินนำกัน
โอ้ย อัดซะ
เอาหังรัดเข้าเฮ็ดหยังมันหนาวไข่ลง อุ่น
ไก่ไก่ห้าวโพด
ใกล้อีสั่งละหนาววันยังวัน
น้ำไปกินน้ำเย็น
อันนั้นอยู่
ว่า มันแนวไรวะ มาเด้ออีล่ะ จงไปให้ลูกคนนี้ล่ะ
บ่กิน
มันว่าบ่
อืมเอาเมื่อก็ยังบ่กินอยู่
โอ้ พ่อก็ชื่ออะไร สบายดีสวัสดีพี่น้องกินอาหารจานด่วนนะเมื่อย กินแกงหน่อไม้ก็กินล่ะ
<laughs>
วันนี้มากินพิซซ่าอีกเพราะว่า อาหารจานด่วนมาแต่งานนะเมื่อยนะ บ่เป็นหยังพี่น้องกินยังไงก็กินได้ มีเบียกมีการยังมื้อนี้พักผ่อนนะ
เลิกเวียกกันเด้ หนาวไหมพ่อแม่พี่น้องมือ อยู่ในเฮือนก็ดังไฟผิงอยู่ ปิ้งพิซซ่าแล้วก็ ไข่เต่ามันอุ่น
มันถือเสือกูอ่ะ ตกใส่เสือกู กินยังกับบ่อยากพี่น้องกินอาหารฝรั่งแล้ววันนี้
คือกินว่านนี่เนาะ
ยังสิกินอีกอยู่หลัง มื้อ
<laughs> มื้อบ่กินแล้วมื้อ กินแล้ว
มื้อเด้
อืม
ดามให้กินเพลิน
อืม
พาแม่แม่ซื้อโพนใหม่
อืม
พอดีแม่โทรบ่อยากเข้าไปเกลีย
ซื้อกระลุบเดียว ของอีลาก็ได้ซื้อคือกัน
อืมของมันยังดีอยู่มันว่าใช่อยู่
อืมตกแม่พี่น้อง กินจะแซ่บกว่าพ่อแม่พี่น้อง กินนำกันเด้อ
ไปโชว์เพิ่นได้
เอฟซีลาวซีไทย
เพิ่นสิอยากนั่น
อืม
มันบ่ยังดอก อยู่เฮือนเนี่ย มันมีติดตู้เย็นไว้อยู่
เขาเฮ็ดสำเร็จรูปเมียนแหละ <laughs> อยากแล้วไปซื้อเอารถพ่อแม่พี่น้องอยู่เมืองนอกนะฮะ ตัวนี้เป็นยังไงแซ่บบ่
บ่ฮู้
อ้าว
บ่แม่นแนวนั้น บ่แม่นแนวนั้น แนวนั้นพู้น
บ่แม่นบ่ตัว บ่แม่นเนาะ ตัวนั้นมันเจ็ดดอลพุ่นนะเจ็ดดอลปลายเจ็ดดอลแปดดอล
ตัว S ตัว S พู้น
ตัวแอป ทางท้ายมันมีตัวดี
บ่คือกัน
คือเนื้อนอนอาบน้ำพักผ่อนนะพ่อแม่พี่น้องเมื่อย มาตลาดอากาศก็
ห้องอาหารจานด่วนนะ มันจะกินข้าวก็ต้องกินอาหารฝรั่ง กินอาหารฝรั่งก็อิ่มอิ่ม อิ่มบ่โดนเดี๋ยวก็อยากอีก ขนาดเป็นแบบนี้ อาหารฝรั่งนะ แต่ละอาทิตย์จั่งได้ซื้อมาไว้ตู้เย็น มากิน
มันอยากอีกข้านไปซื้อ ซื้อมาปะเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง
ปะไปตู้แข็งตู้เย็นเจ้าของนะ
เขาใส่หยังเกิน บักพริกบ่
จ้ะ มักตัวมีผัก ตัวมีผักหลายๆ
ว่า
อืม มีโอเนียนมีอันบักพริกใหญ่ เอามักตัวนั้น มีเห็ด มีหยังหรอก กินมันสิ
แค่ว่าไปสั่งอะต้องเบิ่งนำนี่นะเขาใส่หยังแหน่ใส่หยังแหน่นะ
มันแบบนี้บ่ครับ เวลาเขาเฮ็ดขายบ่แม่นเขาเฮ็ดจั่งซี้ บ่แม่น เขาจะใส่ก็ตามใจเรานั่น เขากินอยู่ร้านน่ะ เขาอยากใส่หยังใส่หยังเขาสั่งตามใจ ใส่ผักเยอะๆบ่ใส่หยังเยอะ
ปิ้งออกมาร้อนแล้วได้พ่อแม่พี่น้อง
ๆจะเฮ็ดได้หลาย
อืม
พิซซ่าฮัทเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้กินแต่เหิง กินแต่ข้าวลูกยังน้อยพอ
มื้อใดให้ลูกเริ่มมาปั่นกินจักเทื่อเนาะ
บ่ นั่งกินอยู่พู้น ไปกินในแต่ปีกายว่าปีก่อนเบิร์ธเดย์
กินอยู่รัฐพยัคฆ์พู้น
อืม กินอยู่บ้านตัวเขาก็บ่กิน เขาไปกินอาหารญี่ปุ่นน่ะ
อยู่ไสมันก็แซ่บคือกันเนาะ
ว่าจะกินอาหารญี่ปุ่นพวกว่าอยากกินพิซซ่า ก็เลยบ่ได้กิน อาหารญี่ปุ่นมันมีหลายอันนั้นมีปูมีปลามีหยัง ซูชิซูซ่ากินฮะ อันนี้มันก็ชื่ออาหารเอเชียบ่ได้จักอย่าง นะ
อืม
เข้าร้านอาหารเอเชียนี่มันมีหลายอย่าง โอเคอยู่ ของอเมริกานี่มันจะขายอย่างไรขายแต่อย่างนั้น มันบ่ขายหลายอย่าง พิซซ่าก็ตั้งตัวมีแต่พิซซ่า
อืม กฎเขาแบบนั้นเด้
อืมแมคโดนัลด์ก็ตั้งตัวแมคโดนัลด์ มือเลย
คือเดี๋ยวเขาเฮ็ดตลาดว่ามาคือกันเบิดแต่ละบ่อน
มันมีเจ้าสิเลือกได้ อาหารแบบเดียว
อยู่บ้านเราบุดบ่อนกินเนาะ อยากกินหยังมีเบิดเนาะ <laughs>
เขาร้านอาหารไม่มีเบิดนะ
อืม
อยู่ไทยเขามักอยู่ไทย อาหารได้นะ
อืม
เขามัก หมูกระทะเขาเลือกเอามากินนะนะว่าจะกินตัวใดตัวใดนะ เขามักตัวไหน มันได้มาแล้วจับตัวใดมากินก็กินหั่นนะมาลวกกินหั่นนะ เขามัก
เฮาคือคือคือบ่อยากมักปานใดเฮาแม่นน่ะ
มักนะมันมีกุ้งมีปูมีปลา
ฮู้อยู่
มีไก่มีหมูมีครบเบิดจะเอาตัวใด กินได้ไหม ก็บ่ชามอันนะสองอัน
ใหญ่
โอ้ตัวนี้กินหลายนะเอาอันน้อย
อืม
เอาตัวใหญ่นะมาให้เมีย
อืม
เออมักตัวอาหารลายๆนะอิหยังก็อัน เขาห้องอีสัง
เฮาจะไปหากินแกงเห็ดเอา
บ่บ่อยากแกงเห็ด เออคะแนนไปกินมันอยู่ซ้ำกับมันนั่นเด้เว้ย ก็มีเงินไปกินอยู่แซ่บก็แซ่บเบิดล่ะ แต่ถ้าบ่มีเงินไปย่างเบิ่งมันก็หอยอยากบ่มีนะ หันอยู่บ้านเฮามันหลายไปจัง
โอ้อิ่มบัด
จุดหนังมีแต่กระเปียกกระปุ่นเพ้อซั่นน่ะมักแต่ของมากินน่ะ กินอย่างอื่นมันปานไหน ได้ บ่ปานใด แต่ก็เฮ็ดกินเองก็เป็นแต่ว่าหากจะเรียก จะไปกินจั่งซั้น ไปหาดอกย่างกินซื่อ
เฮามันจะกินอาหารธรรมชาติเนาะ
บ่หาแล้ว กินแล้วหาพากินแต่เนี่ยจ่อยเนาะ อาหารจ่อยๆ แต่ก็บ่ตุ้ยดอกเท่าเก่า
กินก็บ่เห็นตุ้ย
ตุ้ยจ่อยก็เท่าเก่าเลยล่ะ น้ำหนักเท่าเก่า แต่ว่า อยู่อยู่เมืองไทยสี่สิบกิโล สี่สิบสองกิโล มาอยู่นี่เท่าไหร่ หกสิบกิโล ตีเป็นกิโลหกสิบได้
อืม พอ
เอาหมอเฟอจะว่าลูกจะอยากหมอเฟอมันถามหา
ลูกอยากให้เอาเข้ามา
อืมกินเนาะ
อืม โอ้ยกินอิ่มก็เมื่อยเอาเหยาะพ่อแม่พี่น้อง
น่ะ
อืม แต่ก่อนกินข้าวใส่ก็ บ่เมื่อยนะ แต่ข้าวยังหนุ่ม
เขาเจ้าเจ็ดแปดสิบก็จะยังเหตุการณ์อย่างเจ้าอยู่เมื่อยังไงล่ะ
สุขภาพคนบ่คือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เจ้าหกเจ็ดสิบก็ยังเฮ็ดเวียกอยู่ตัวพะว่าเมื่อยนะ
โอ้ได้กินเงินเท่าแล้วก็สิออกแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่เฮ็ดต่ออีกละเมื่อย ไปหาลิ้นได้บัดนี้เลยโอ้มึงแมงอันนี้ก่อน แมงบูดนี่มันมันมาทางใดวะ มันมานำถังเนาะ
จะพาว่ายังไม่ทันได้ออกเลย เฮ็ดไปเรื่อย
เมื่อยก็เซาเนาะ
ๆมื้อได้เมื่อยก็พักผ่อนมื้อได้บ่เมื่อยก็เฮ็ด
บางคนก็โอ้ยเหตุการณ์พ่อแม่พี่น้องสิเว้าสู่ฟัง เฒ่าก็บืนไปเฮ็ดเฮ็ดจนตาย
อยากได้เงิน
อยากได้เงินนี่แหละความอยากได้มันบ่มีสิ้นสุดพ่อแม่พี่น้อง
บ่พอกินพอจ่ายติ
เออ พ่อบ่พอก็จะได้ย่างจนสิ
เข้าใจ
ทุกตีนบ่ได้เด้อผู้เฒ่าก็ยังไปการ เฮาเลย
เฮ็ดจั่งใด
คิดคิดว่าแปลกอยู่
มันบ่พอ
ความอยากได้ผู้เฒ่าเฒ่ามาไปแฮงอยากได้
เบื่อ
นี่แหละความอยากได้บ่มีเมืองพอเพิ่นว่า ศีลธรรมประจำใจเพิ่นว่า ได้ก็ให้รู้จักพอ พอก็รู้จักอิ่มเพิ่นว่า กินก็ให้รู้อิ่ม อิ่มแล้วก็แบ่งรู้แบ่งปัน นี่แหละเพิ่นว่ามันแม่นเด้พ่อแม่พี่น้อง คนเฮานี่อยากได้ก็อยากได้ อยากได้
เอา
เอื้อม
<laughs> เทิงเว้าเทิงเอื้อมบัดนี้โอ้ย เนาะพี่น้อง
สิ้นลมหายใจบ่ยังบ่อยากได้ <laughs> ว่าซั่นซะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ขนาดก็บ่พอคือกัน
มันบ่พอนี่แหละเรื่องเบี้ยวนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเบี้ยวนี่แหละอยู่เมืองนอกนี่มันบ่แม่นหยังเด้
ส่ำนี้ยังยังเฮ็ดได้อยู่ยังเฮ็ดได้อยู่
แม่นหยังก็มีแต่เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
ยังมีแรงเฮ็ดได้ก็จะเฮ็ดนะ
เฮ็ดหมู่รุ่นเดียวก็ไปทิศทัดทิศทัดไปเมืองสวรรค์ หมู่รุ่นเดียวก็ไปหลายเลยเด้ เออคนเฮาชีวิตคนเฮานี่
เขาไปเที่ยวแล้วเว้าอันนั้นน่ะ
อืม
ที่เพิ่นก็ไป
คิดคิดไปคิดมาก็ใจน้อยนะขะน้อยนี่
เขาก็ไปเที่ยวเวลาไปเวลามันเขาไปเที่ยว
อืม คือสิคือสิสนุกสนานไปก็บ่มีไผเห็นมา กลับมาจากคน ไปบักใดไปก็มีจัดมีจัด ก็สำบาย เฮาว่า
เจ้าก็เกือบไปบ่มาคือกันนะเจ้าก็ได้
อืมขะน้อยก็เกือบได้เทื่อหนึ่งได้
<laughs>
<laughs> บ่ได้ว่าแต่หมู่ได้ขะน้อยก็เกือบได้ตอนน่ะ
เกือบไปบ่มา
<laughs> จนไป ambulance <laughs> ไปพื้นอยู่ห้องหมอผมพ่อแม่พี่น้องขะน้อยก็ โอ้ คนเฮาบ่ฮอดมื้อตายบ่ตายเด้อพ่อแม่พี่น้อง
นึกว่าจะไปก่อนลุงมาลุงไปก่อนนะ
อืม
จะมา
นี่แหละคนเฮาชีวิตคนเฮานี่ คนอื่นบ่ได้เป็นหยังบัดไปแล้วไปบุดเดียว บัดเฮาเป็น รอดล้มรอดตายคือมันยังบ่ตายพ่อแม่พี่น้องคือขะน้อยนี่ สาธุว่าเทวดาเพิ่นเบิ่งบ่หรือจังใด ยังบ่ทันฮอดมือฮอดยามเพิ่นให้อยู่ไปซะก่อนก็อยู่ไป
เอาเอา พอ
อ่าโอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน ร่ำรวยเงินทองปีใหม่มาฮอดใกล้สิมาฮอดแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ กินแล้วกินเหล้าเมายาแล้วบ่ต้องขับรถขับลาง ให้มีความปลอดภัยเจ้าของพ่อแม่พี่น้องอ่าเป็นห่วงเด้อบ๊ายบาย
บายพี่น้อง